อ่ะฮะทันไหมล่ะ ลองดูก่อนตีก่อน เผื่อได้ไปเลย เราจะไม่ เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยรีพลังหน่อยดิ รีพลังหน่อยรีพลังหน่อย ไม่รู้พลังบอสเหลือเท่าไหร่ ยมทูตเหลือเท่าไหร่เหลือ9ใครก็ได้ตีทีนึง เหมาเลยได้ไหมวะ เหมาเลย ไม่สนแล้วเว้ย ใครดีใครได้เว้ยของแบบเนี้ย ไอ้เฮ้ยใครได้วะนั่นโอ้ยไม่ อด โอ้อดครับ นี่แหละครับมันเป็นการแข่งแย่งชิงดีในช่วงวินาทีสุดท้ายครับ อ่าฮะ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูก่อนครับ ได้มา นี่ครับจากการตีแค่ครั้งเดียวครับ นี่ครับตีแค่ครั้งเดียวครับครั้งเดียวเลยครับโดดๆได้มา ต้องตี ยมทูตเป็นคนสุดท้ายครับแล้วตีให้ตายครับ นั่นแหละครับคนนั้นถึงจะได้ครับ โอ้โหตอนแรกว่าจะเหมามีคนมาแจมก็เลยได้ไปก่อน คนอื่นก็เลยได้ไปครับ คือตีคนสุดท้ายแล้วถึงจะได้นะครับ กับภารกิจยมทูต อ่ะฮะมาเข้าที่ภารกิจยมทูตกันดีกว่า ถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปที่อันดับ ภารกิจอีเวนต์ครับเราจะสามารถรับของได้ครับก็คือของเหรียญตรา กับ อิทธิพลทหารรับจ้าง ก็จะเป็นของรางวัลให้เราได้ตีส่วนรับแต้มก็คือเป็นการทำภารกิจรายวัน ทำภารกิจรายวันให้ครบ แล้วก็ทำเหรียญตราอัปเกรดเหรียญตรา มันจะทำให้เราโจมตีเพิ่มมากขึ้นครับตอนนี้ buff เหรียญตราของผม 72% กับ buff ทำศึก 15% ถ้าถามว่าแรงมากไหมก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับเพราะว่าคนอื่นก็ buff แรงกว่าเยอะครับ ไม่รู้มันกดดูตรงไหนวะ เนี่ยครับ ของเขา buff ไป200กว่านู่นเนี่ย ของผมแค่87ก็อาศัยว่าฉวยโอกาสเอาครับ โอ้โหตีไป2ครั้งไม่ได้พลาดซะแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะได้แล้วมีคนมาแจมทีนึงก็เลยอดไป นะฮะกับภารกิจตียมทูตครับ ต้องใจเย็นๆครับแล้วรอเป็นคนสุดท้าย ถึงจะได้ครับ อ่าฮะ พลาดไปแล้ว นี่ครับต้องรอตัวใหม่เลยกว่าจะตีกันลดไปจนหมดโอ้พลาดแล้ว ไม่เป็นไรครับยังไงผมก็ได้กำไรแล้วสำหรับสายฟรี ได้มา150แล้ว200แล้วอ่ะผมได้มา คือใช้อัพเหรียญตราสบายเลย เนี่ยกับภารกิจนี้ครับ ภารกิจก็ง่ายๆครับ แค่เราทำ quest รายวันให้จบ นะฮะแล้วก็อัพเหรียญตราอัพเหรียญตราก็อัพตามกิจกรรมก็ได้ครับเพราะว่าวันนี้มีกิจกรรมเหรียญตรา แล้วก็อัพวันนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับผมก็อัพมาแล้ว แล้วเราก็จะได้ buff พอได้ buff ก็ไปลุยบอสเลยครับบอสยมทูต ตีได้มา เสียดายเหมือนกัน แต่คงไม่ได้อันดับบนๆหรอกครับเพราะอันดับบนๆจะได้กรอบ เนี่ยครับกรอบยมทูต30 วัน ผมไม่หวังนะครับเพราะว่าเขา เติมกันเยอะเขาสายโหดกัน ผมไม่หวังครับ สำหรับ quest ประจำวันนี้ครับ quest มีโฮครับ ก็ทำภารกิจ เพื่อที่จะเอาของด้านบนครับ ลัง skin สุ่ม skin เนี่ยครับลังสุ่ม skin เดี๋ยวกดรายละเอียดให้ดูเนี่ยครับ มันก็จะเป็นโอกาสได้ตั๋ว เนี่ยครับแล้วก็เอาไปไว้ใช้แลกบ้านในร้านค้าครับ มันก็ดวงอีกแหละครับดวง นะฮะ ส่วนสล็อตครับ ยังไม่เห็นมีใครเติมเลยครับยังไม่มีผู้โชคดีเลย แจ็คพอตยังไม่แตก มันค่อนข้างแพงครับเนี่ยครับราคาแพงมาก แล้วเติมแล้วมันก็ไม่คุ้มครับ เพราะว่า มันต้องเอาเหรียญทองมาแลก มันไม่คุ้มเลยจริงๆนะ คือเป็น ยั่วให้เราเติมอ่ะมันไม่คุ้มจริงๆอ่ะดูสิของรางวัล แต่ถ้าให้ทอยฟรีได้อยู่ เนี่ยครับ ทอยฟรีแลกมา2 ครั้งแลกด้วยไบโอผมแลกไปแล้ว ก็ไม่ได้แล้วอยู่ดีอ่ะ โอเคครับแล้วลองไปทำกันดูครับ รอจนช่วงแบบเหลือพลังน้อยๆอ่ะ เหลือพลังสัก5พลังสัก5แล้วถ้ามั่นใจว่าตีแตกคือจัดไปเลย ไม่จำเป็นว่าต้องเอาทัพไหนครับ เพราะว่าเราต้องการแค่ เหรียญตรา ไม่ได้เอาคะแนน ดูอย่างผมเนี่ยครับตีไปเมื่อสักครู่ ไม่ได้จัดทัพไปแบบโดดๆเลย ผมยังเหลือโอกาส ตีได้อีกครั้งหนึ่ง เก็บไว้คืนนี้ดีกว่า นี่ครับผมยังเหลือโอกาสสำหรับคืนนี้อีกครั้งหนึ่ง ซื้อได้ครับ นี่ 5,000 ผมจัดแน่นอนครับยังไงผมก็เอา อย่างน้อยก็ยังได้ลุ้น ตั้ง50ผมว่ามันโอเคนะ รับหมดแล้วของรางวัลรับหมดแล้ว เดี๋ยวผมซื้อแน่แหละยังไงคืนนี้ก็ซื้อ อยากได้เนาะเหรียญตราตั้ง50คุ้มนะ สำหรับสายฟรีคือถ้าขโมยได้นี่คือแบบ พวกสายเติมนี่มีเครื่องอ่ะ เนี่ย ได้มาแท็กเหรียญตรา50แล้วก็อิทธิพลฐานรับจ้าง35ผมได้แบบเนี้ย มา4รอบแล้ว4ครั้งทั้งหมดก็200แล้ว คือไม่ต้องเติมสบายๆเลยขโมยสายฟรีเอา สายฟรีขโมยได้ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ แต่ ผมบอกเลยครับว่าตีแบบไหนก็ได้ครับ ยังไงก็เราเน้นแค่ของอันนี้ คะแนนเราไม่ต้องไปหวังหรอกครับ ยังไงก็ไม่ได้เยอะเท่าเขา ขอแค่ให้ได้ของรางวัลก็พอครับ แค่ให้พอได้ติดอันดับสักหน่อยแค่นั้นเอง เพราะว่าอันดับตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่สูงมากครับ เนี่ยครับ ตอนนี้อันดับผมอยู่ 195ครับ ไม่ได้สูงมาก ภารกิจอีเวนต์ก็ยังพอจะได้รางวัลอยู่ครับ แต่มันจะมีรางวัลตอนสุดท้ายนู่นครับ แต่ตอนนี้มันไม่เห็นน่ะ แต่รางวัลของรางวัลที่แบบเป็น รางวัลรายวันเราก็ได้ไปหมดแล้ว ผมเก็บไปหมดแล้ว โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ